สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมีเรื่องตัวเลขมือถือมาฝากทุกท่านนะคะ เกี่ยวกับเลข ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ บ่งบอกอะไรกับเบอร์มือถือตัวนี้บ้าง และมีผลอย่างไรกับคนใช้ กับผู้ที่ใช้เบอร์มือถือเบอร์นี้บ้าง หมายเลขคู่นี้เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตนเองสูง ไม่ชอบอยู่ใต้บังคับบัญชาของใคร สิ่งใด มักต้องลงมือทำเองจึงจะสำเร็จ พึ่งตนเองเสมอ ไม่เคยง้อผู้อื่น ใจร้อน มีความทะเยอทะยาน ทันสมัย ชอบค้นคว้าหรือทำอะไรที่แปลก แตกต่างจากคนอื่น มักจะได้ทำงานคนเดียว หากเกี่ยวพันกับคนจำนวนมากจะมีแต่ปัญหาเข้ามา ทำคุณกับคนไม่ขึ้น ถ้าทำตัวเด่นก็จะเป็นภัย หากงานที่ทำเด่นดังจะมีคนมาขัด ปัญหาของผู้ที่ใช้เลข ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ มักพบว่าผู้ใช้หมายเลขนี้มีโอกาสป่วยเป็นโรคไมเกรนหรือโรคสายตา นี่เป็นอีกเพียงกรณีหนึ่งในการใช้ ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง การนับเลขมือถือนั้นให้นับจากเจ็ดตัวหลัง ไม่นับสามตัวหน้าแล้วให้ท่านมาคำนวณดู คิดดูว่ามันตรงอย่างที่เราบอกท่านหรือไม่ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้งามสีชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ